Jody's been arrested.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เทยุทธนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube เทยุทธให้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาให้ดูเป็น KR ทำไฟแดชนะครับ ลูกค้าจัดชุดใหญ่ไป จัดชุดใหญ่ก็คือมีให้ครบเลยนะครับ ชุดนี้มีกล่องไฟนะครับที่เป็นกราฟไฟพิเศษนะครับ ของธีรยุทธ์88ช็อปนะครับ pulser แล้วก็ขาจับ pulser ตัวนี้เป็น pulser N งานหลุด QC นะครับ เราได้ทำการเดินสายให้พร้อม ลูกค้าไปถึงก็ขันน็อตยึด แล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ สายก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นสายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีชุดสายแปลงชุดนี้ไปให้ด้วย ชุดสายแปลงก็จะมีไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟนะครับ ชุดนี้จำเข้าคู่กับชุดสายไฟหลักได้เลย เพื่อนๆแค่เอาไปเก็บงานอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะไปเสียบกับกล่องนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดกาวคอยแล้วก็ปลั๊กคอยนะครับ ตัวนี้ไปเสียบเข้าคอยเดิมของรถตัวที่มีกล่องนะครับ ตัวที่มีกล่อง ถ้าตัวไม่มีกล่องนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นใช้คอยตัวมีกล่อง หรือใช้คอยรถอะไรก็ได้ที่เป็นคอยที่เป็นคอย CDI ตัวที่มีกล่องนะครับ ใช้คอยอะไรก็ได้นะครับ ส่วนสายเส้นนี้สีแดงนะครับ ก็จะเป็นไฟบวก ไฟบวกตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตัดต่ออีกนะครับ ตัวนี้ไปจ้ำเข้ากับชุดสายแต่นะครับ สายแต่มันจะมีเส้นหนึ่งที่เข้าแต่นะครับ ชุดไฟบวกนะครับ เป็นสีน้ำตาล เอาเส้นนี้นะครับ ไปจ้ำเข้ากับแต่ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบเข้าแต่เดิมนะครับ ก็จะได้ไฟบวกมาใช้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปต่อใช้ off run นะครับ ก็ตัดตรงนี้แล้วก็เอาไปเข้า off run แล้วก็ออกมาจ้ำคู่กับสายได้นะครับ ส่วนเหลืออีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นกราวนะครับ กาวตัวนี้ก็ลงตรงข้างๆ lead นะครับ ลงตรงข้างๆ lead น็อตข้างๆ lead นะครับ ที่ยึดตัวแข้งไว้ก็ไปจ้ำเข้าตรงนั้น หรือเพื่อนๆจะไปจ้ำตรงอื่นก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ไปจ้ำกับตรงเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไปจ้ำกับตัวถัง มันจะลงกาวได้ไม่สมบูรณ์แบบ ลงกาวเหมือนกันครับ แต่ไม่สมบูรณ์แบบ ให้ไปจ้ำลงกับตัวโครงเครื่อง ตัวโครงแข้งพูดผิดนะครับ ตัวโครงแข้งก็จะเป็นชุดสายไฟแบบนี้ อันนี้ก็จะเก็บงานให้ประมาณนี้นะครับ มีปลอกสายมีอะไรหุ้มให้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้จัดชุดใหญ่ ก็จะได้เป็นชุดแบบนี้นะครับ เป็นสายแปลงแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแค่ชุดสายแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรให้นะครับ ไม่ได้เก็บสายอะไรให้ เพราะว่าการเก็บสายนั้นมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่างานทำแถบผมมีเวลา ผมก็เลยสามารถเก็บสายให้เป็นสายแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าเขาไม่ได้รีบนะครับ ผมก็เลยจัดให้ปกติผมไม่ได้ทำแบบนี้ให้เพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็ มันใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วก็ค่าปอกสายอะไรพวกนี้มันค่อนข้างมีราคานะครับ มันก็เลย ไม่ได้เก็บสายให้ ส่วนสายนะครับ ลืมบอกตัวนี้เป็นสายไฟเคลือบเงินนะครับ เป็นสายไฟเคลือบเงินอย่างที่ดูในคลิปตัวแปลง puncher ตัวนี้นะครับ ตัวแปลง puncher ไม่ใช่ตัวแปลงผู้ผิดครับ puncher ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเคลือบเงินเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกันเป็นสายไฟเคลือบเงินนะครับ ก็จะจัดไป ส่วนตัวนี้จะเป็นสายไฟทองแดงปกตินะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสั่งเป็นสายไฟเคลือบเงินก็ได้ ถ้า เพื่อนๆใช้กล่องของเจ้าอื่นแล้วก็ไม่อยากตัดต่อสายไฟจะมาให้ผมจัดสายไฟให้ก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้ง2แบบมีทั้งสายไฟทองแดงกับสายไฟเคลือบเงินนะครับ ส่วนล้อแม่เหล็กนะครับ หรือจานไฟ ตัวนี้ต้องส่งมาทำเท่านั้นนะครับ ไม่มีซื้อขาดนะครับ ไม่มีซื้อขาดบอกไว้ก่อน ตัวนี้ต้องส่งมาเท่านั้น เพราะว่า ตัวนี้มันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เบิกใหม่ต้องมี 3-4,000 บาท เบิกใหม่นะ 3-4,000 บาท ส่วนมือ2เนี่ย ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะดีด เพราะว่ารถที่เขาระเบิดขายเนี่ยมันมีจำนวนน้อยลงนะครับ เพราะว่าพอมีจำนวนน้อยราคามันก็เลยดีดตาม ตัวนี้แนะนำให้ลูกค้าส่งมาหรือว่าลูกค้าหามานะครับ ผมไม่มีจำหน่ายหรือทำไว้รอ ต้องเอามาส่งมาทำ ถ้าชุดนี้เพื่อนๆก็แค่ ส่งแค่ชุดล้อแม่เหล็กมา ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจัดหาให้ แม้กระทั่งน็อตผมก็มีไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเหล็ก น็อตเหล็กดำอย่างแข็งนะครับ ขาแปลงอะไรมีให้ครบนะครับ ไปถึงปุ๊บขันน็อตต่อสายใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนี่ก็คือหมายถึงว่าสตาร์ทเครื่องติดนะครับ แต่ว่าอาการรถต้องไปไล่ตามหน้างานอีกทีนึง เพราะว่าเราเปลี่ยนจากกล่องไฟเป็นกล่องไฟ standard เป็นกล่องไฟแดชกราฟไฟพิเศษ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะใช้ได้เลย นะครับ เอาไปต้องไปทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลย เปลี่ยนนมหนูคาบูนะครับ เปลี่ยนนมหนู เปลี่ยนนมหนู main หลัก เพิ่มนมหนูไปอีก 5-10 เบอร์นะครับ 5-10 เบอร์ เช่นใส่ 140 อยู่ไปใส่ 145 หรือ 150 เลยนะครับ ลองก่อน ลองประมาณนี้ ผมแนะนำให้ใส่เบอร์เยอะๆไว้ก่อน แล้วค่อยลดลงมา อย่างเช่นไป 140 ให้ใส่ 150 ไปเลยนะครับ แล้วถ้ารถมีอาการน้ำมันหนาค่อยลดลงมานะครับ ลดลงมาเป็น 148 145 หรือ 142 นะครับ น้ำหนูของคาฮินจะขึ้นต้นไปประมาณแบบนี้นะครับ ก็ไปแค่ไปเพิ่มนะครับ ถ้ารถฝาบีบ อันนี้ต้องไปแก้ฝาด้วย แต่ถ้าเป็นรถ standard เลยหมายถึงว่าเซอร์เบิกมาฝาเบิกมาใหม่ โยนชุดนี้เข้าไปได้เลยครับโยนชุดนี้เข้าไปได้เลยฝาถ้าฝาไม่ได้ทำนะโยนชุดนี้ไปได้เลย ไล่น้ำมันอย่างเดียวนะครับชุดนี้จบ นะครับประมาณนี้จัดชุดใหญ่ไปเลย นะครับลูกค้าจัดชุดใหญ่โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
YouTube ธีรยุทธ์มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ในเพจ Facebook อัพคลิปใหม่ๆลงนะครับ และกิจกรรมต่างๆ พูดคุยสนทนาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ